โอ้ เธอคือสายลมพัดยามอ่อนล้าแม่เช้านี้มันช่างสดใสจริงๆ คุณผู้ชมครับ เหมือนได้วาร์ปกลับไปอยู่ในช่วงมหาลัยอีกครั้งหนึ่งเลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ครับ เรามาอยู่กันที่โครงการ Salaya One Residence นะครับ ยืนหนึ่งเรื่องคอนโดพรีเมียม และยังเป็นโครงการ Mixed Use ที่ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหิดลมาก ๆ เลยนะฮะ มีความน่าสนใจหลายอย่างเลยนะครับ แต่วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มายืนอยู่คนเดียวอย่างแน่นอน ต้องขอชวนเพื่อนมาสนุกด้วยนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปลองอยู่กันเลย
มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย มงคลเปิดประตูให้เปียกหน่อย
ใครชื่อมงคล
แกละมงคล
งั้นชื่อพ่อฉัน
อ๋อเหรอ
หน้าอย่างนี้ชื่อว่าไทนี่นะครับ
ไม่ได้อะ
เข้ามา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 
ไปค่ะ โอ้โหไทยแล้วนี่นึกยังไงเนี่ยใส่ชุดนักศึกษาปีหนึ่งคิดจะแอบเด็กเหรอ
แน่นอนครับ ไม่ใช่ว่านักศึกษาปีหนึ่งอย่างเดียวนะฮะผมนักศึกษาแพทย์ด้วยนะครับ
โอ้โห
ใช่นะฮะแน่นอนโถหน้าอย่างนี้ชื่ออย่างนี้ไทนี่
ไทนี่ไปเอามาจากไหน
ใช่ที่คอฟเป็นนักศึกษาตอนนี้ เพราะว่าเราจะต้องเนียนนะฮะไปกับสถานที่ที่เราจะมารีวิวในวันนี้นะครับผมนะฮะ
แล้วตอนนี้เราอยู่ที่ไหนเอ่ย
โครงการ Salaya One Residence นั่นเองนะฮะที่นี่คือคอนโดระดับพรีเมียมเลยนะคุณผู้ชมฮะรับรองว่าส่วนกลางเขาจะจัดเต็มจุใจคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนะฮะเรียกว่าอยู่ที่นี่ไปโอ้โหมีทั้งความสนุกและความสบายเลย
อย่างที่ไทยบอกว่าส่วนกลางของเขาเนี่ยคือใหญ่มากๆ ไม่ได้ใหญ่ธรรมดานะ ยังไง
ใหญ่มากๆมากตะโกนจริง
มาแบบตะโกนเลยนะคะแล้วก็นี่ฟังก์ชันของห้องเขาเนี่ยก็คือใหญ่มากๆเลยนะคะเฟอร์นิเจอร์ครบนะแล้วที่สำคัญนะคะ เรื่องของทำเลของเขาเนี่ยปากซอยอยู่ตรงตั้งศิลป์เลย นี่อันนี้คือเข้ามาปุ๊บเจอเลยนะคะ
ใช่
แล้วก็ที่สำคัญตรงนี้นะคะ ใกล้กับม.มหิดลด้วย
ใช่แล้วนะฮะ
แล้วที่นี่นะคะ ก็เรียกได้ว่าเป็นโครงการ Mixed Use นะคะหนึ่งเดียวในศาลายาด้วยนะคะ
คือถ้าอยู่ที่นี่บอกเลยว่าสะดวกสบายจริงๆนะฮะเพราะว่าเขามีบริการรถรับส่งมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับสบายนี่แล้วห้องที่เราอยู่ตอนนี้ฮะคุณผู้ชมครับเป็นห้องแบบ1ห้องนอนนะครับพื้นที่35ตารางเมตรนั่นเองนะฮะจะอยู่คนเดียวสบายใจดีก็ได้หรือว่าอยากจะอยู่กับคนรู้ใจกับเพื่อนก็ได้เหมือนกันนะฮะแต่ก่อนที่เราจะออกไปดูข้างนอกกันนะครับไม่ว่าจะเป็น facility ต่างๆเนี่ยเดี๋ยวมาดูในห้องก่อนดีกว่าเพราะเราจะต้องมาลองอยู่กันที่นี่นะครับผมมาเริ่มเลยดีกว่านะครับพาคุณผู้ชมรีวิว
มาเลยค่ะ มาเริ่มที่ห้องนี้กันเลยนะคะ ต้องบอกว่าหลิงชอบมากๆเลย เพราะว่าเขามีการแบบแบ่งฟังก์ชันแบ่งสัดส่วนเป็นแบบ step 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 เลย แล้วนะ <laughs>
เน้นเน้นเน้นมากเลยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดินเข้ามาถึงเนี่ยก็จะบอกว่าต้องเจอกับนี่เลยค่ะโซนครัวนะคะที่แบบว่าสมมติเราซื้อของมาปุ๊บแล้วเราก็วางตรงนี้เลย
ครับ อือฮึ
คือแบบสะดวกมากๆเลย
จ้ะ สะดวกมาก
ฝั่งนี้ก็เป็นห้องน้ำแล้วก็นี่ค่ะ มีชั้นวางรองเท้าให้ด้วยนะคะ
นี่ที่จริงนะตรงชั้นวางรองเท้านะคุณผู้ชมครับก็จะมีเป็นช่องสำหรับวางของอีกนะฮะก็เก็บของที่เราต้องการได้นะฮะพวกพวงกุญแจหรืออะไรที่แบบกระเป๋าอย่างเงี้ยนะที่แบบว่าเราต้องรีบๆอ่ะ
อืม เออ อืม อืม ใช่ใช่
แล้วก็แขวนไว้ตรงนี้ก่อนได้นะครับ
อ่ะนี่เขามีอะไรให้บ้าง
ฝั่งนี้ห้องครัวนะครับผม hob hood แล้วก็มีซิงค์ให้ด้วยนะฮะ
ครบเลยเนาะดีอ่ะ
ครบเลยเคาน์เตอร์ตรงนี้มีที่ประกอบอาหารนะฮะเตรียมอาหารให้ในระยะหนึ่งเลยนะครับก็สะดวกสบายมากนะครับแล้วก็ยังมีที่เก็บช้อนนะฮะมีที่เก็บจานชามนะครับผม
อืม อืม โหกว้างมากใหญ่มาก
โอ้ยใหญ่มากนะอย่างบ้านเธอใช้ไหอย่างเงี้ยเก็บได้เลย
สบาย เพราะว่าช่องใหญ่ไง
ครับผมแล้วก็มีนี่เลยนะฮะเก็บแก้วเก็บอะไรได้หมดเลย
ใช่ค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะมีเป็นช่องวางตู้เย็นคือไซส์ใหญ่ได้เลย
เยอะมากนะ ใช่แล้วนะครับแล้วก็แน่นอนนะฮะสำหรับคนที่แบบว่าชอบทานอาหารชอบทำอาหารเยอะๆอย่างอาหารไทยเนี่ยมันกลิ่นแรงควันแล้วก็มันคือครัวหนักอะนะ
อืม อ่า นี่ไงเขาจะมีเป็นแบบประตูเปิดปิดกั้นกลิ่นกั้นควันได้เลย
นี่ ใช่
โอ้ยเป็นสองชั้นเลยเนาะเนี่ยดูดิมันแบบมาเป็นบานเลื่อน
เรียบร้อยแล้วก็สามารถที่จะประกอบอาหารแบบหนักๆได้เลยถูกไหมนี่ถ้ามีเวลาที่จริงนะอยากจะโชว์ฝีมือให้มากๆเลยนะลิง
<laughs> ใช่ค่ะใช่ เออเนี่ยรอชิมอยู่เนี่ย
จริง โอ้วาบมาที่ห้องน้ำคุณผู้ชมครับ
อืม
ตรงข้ามกับห้องครัวนะฮะพอเข้ามาแล้วเนี่ยความรู้สึกอย่างแรกเลยโอ้โหมันใหญ่แล้วก็มันกว้างมากเหมือนกันนะครับตัวผมเนี่ยสูง185นะฮะแล้วก็ตัวใหญ่ๆอย่างนี้นี่ยังมีที่ footwork สบายใจ
โอ้โหไทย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 ใจเย็นใจเย็นไทยเข้าไปยืนคือดูไม่อึดอัดเลยนะ
ใช่ยัง
เออเนี่ยยังแบบว่าเล่นนู่นเล่นนี่ได้นะแล้วก็จริงๆเนี่ยหลิงชอบว่าสุขภัณฑ์เขาให้มาแบบนี้เลย
ใช่คุณผู้ชมได้อย่างนี้เลยนะครับผมแล้วก็อีกที่สำคัญเลยนะฮะแบ่งโซนแห้งเปียกให้ด้วยนะครับแล้วก็กั้นด้วย
อืม
tempered glass นะครับผมซึ่งเวลาเราอาบน้ำเนี่ยเนาะบางทีเนาะเราอาบน้ำสนุกสนานมากร้องเพลงไปอะไรไป
อืม
inner มาเต็มน้ำก็ไม่กระจายมาถึงโซนล้างหน้าตรงนี้แล้วก็โซนสุขภัณฑ์ตรงนี้ด้วยนะครับห้องน้ำเราจะสะอาดมากขึ้น
อืม อืม ใช่ค่ะแล้วเนี่ยหลิงชอบตรงที่มีอันนี้อาบน้ำของเขาเนี่ยด้านล่างก็จะวางของได้ด้วย
นั่นเองนะครับ พอไหม
อืมคิดว่าจริงๆอาจจะมีเยอะกว่านี้นะ
ถ้าเยอะมากกว่านี้ไม่เป็นไรนะฮะเพราะว่าในห้องนอนก็มีที่เก็บอีกเหมือนกันนะฮะเดี๋ยวค่อยพาไปดู
ได้เลยจริงๆหลิงเล็งมุมข้างในไว้แล้วแหละ
เอาเหรอ
ได้เลยงั้นเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันค่ะ
อาจารย์นี่คุณผู้ชมครับถัดจากห้องครัวห้องน้ำมาก็จะเป็นห้องนั่งเล่นแบบนี้เลยนะฮะ
อืม
โหเรียกว่าโปร่งโถงโอโถงมากนะเพราะว่าเราได้แสงธรรมชาติจากระเบียงเนี่ยส่องทอดยาวเข้ามาจนถึงในห้องเลยนะฮะเรียกว่าโปร่งสบายมาก
เฮ้ย หลิงชอบมากๆเลยนะเนี่ยคือแบบว่านั่งสบายสุดๆไปเลยนะคะแล้วก็ที่หลิงชอบนะคะต้องบอกว่านี่เลยเขามีเป็นแบบ partition กั้นแบบนี้นะคะเวลาเราจะแบบว่าเปิดปิดห้องก็คือเรียกได้ว่าห้องก็จะดูมีความเป็นสัดเป็นส่วนมากขึ้นด้วยค่ะเอ้าแล้วไทยไปอะไรตรงนั้นเนี่ย
ก็เห็นเธอมอยอยู่ฝอยอยู่เนี่ยก็ไม่อยากจะกวนไงอยู่ตรงไหนก็ตามนะเราก็จะสามารถที่จะส่งข้อความหากันได้พูดถึงกันได้เมาส์มอยถึงกันได้เพราะทุกพื้นที่เราเชื่อมถึงกันด้วยใจของเรานั่นเอง
โอ้ ไม่ต้องเลยไทยมาตรงนี้จะบอกว่าโซฟาโซนเนี้ยคือเขากว้างอยู่แล้วแล้วจะไปนั่งอะไรตรงนู้นล่ะมานั่งด้วยกันมา
เหงาเหรอเหงาหรือยังไง
เหงาสิจ๊ะ
สบายเนาะ
อืม
โอ้ยอย่างนี้ดีเลยนะสมมตินะคุณผู้ชมแบบเราแบบอยู่กับเพื่อนเนาะแล้วก็เพื่อนอาจจะแบบว่าทำงานส่งอาจารย์หรือว่าต้องใช้สมาธิสูงๆอย่างนี้เนาะเราก็อาจจะมานั่งตรงนี้แล้วก็ปิดนี่เลยปิด
อืม
partition ปึ๊บ
เออก็กันเป็นอีกห้องนึงไปเลย
ปิดเลย ใช่ก็จะคือแบ่งโซนไปนะฮะเพื่อนอยากจะใช้สมาธินักอยากจะปฏิบัติธรรมมากไปอยู่ส่วนฉันเนี่ยจะ
เออ
enjoy ตรงนี้อะไรอย่างนั้น
เออใช่กำลังจะบอกว่าถ้าสมมติว่าแบบใครชอบดูซีรีส์อะไรเงี้ยก็ชวนเพื่อนมาดูซีรีส์ตีป๊อปคอร์นอะไรอยู่ตรงนี้เลยนะกิ้งกิ้งกันอยู่ตรงเนี้ยอ่านหนังสือเป็นกลุ่มๆทำงานกลุ่มคือหลิงว่าแบบมัน work มากเลยอะ
คือพื้นที่เนี่ยกว้างนะคุณผู้ชมฮะนี่ยิ่งสูงแบบว่าโปรแกรมบอลดึกๆนะมีแบบซีรีส์ที่แบบว่าโอ้โหติดตามมากเลย
อ่านอนมาตรงนี้
EP 18แล้วตายังแข็งอยู่ยังอยากดูอยู่ยกหมอนยกผ้าห่มเอามานอนตรงนี้เลยจากที่นอนเนี่ยเอามาให้หมดเลยมานอนตรงนี้เลย
นอนตรงนี้ใช่ปะ พูดแล้วนะงั้นเดี๋ยวหลิงไปดูห้องนอนดีกว่าอยู่ตรงนั้นไปแหละอยู่ตรงนั้นไปแหละ
เอาทำไมเอาไหนว่าจะไม่อยู่ด้วยกันไง
มานี่ <laughs> และจุดเด่นของห้องนี้นะคะก็นี่เลยห้องนอนนะคะที่สามารถที่จะวางเป็นเตียงขนาด king size ได้แบบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะแล้วเขาก็จะมีเป็นนี่ค่ะตู้มาให้เลย2ตู้คือถ้าเป็นหลิงเนี่ยก็คือใส่เสื้อผ้าได้แบบสะใจไปเลย
คือไม่รู้เหมือนกันนะคุณผู้ชมว่านี่มันเป็นห้องไทยหรือห้องหลิงทำไมชอบจังเลยเนี่ยฮะใหญ่เหมือนกันเลยนะเอาใหญ่แค่ไหนไม่
โอ้โห
ไปดู นี่ใหญ่แค่ไหนดูฮะใส่คนได้ทั้งคนแต่คนอย่างเงี้ยตัวอย่างเงี้ยแมวหรือคนก็ไม่รู้
ปล่อยฉัน ปล่อยฉัน <laughs> เดี๋ยวจะโดน
นะ ก็เนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาจัดมาให้เลยเราสามารถที่จะใส่ของได้มากมายนะครับผมจะตั้งแต่ของชิ้นเล็กๆจนถึงของชิ้นใหญ่ๆนะฮะกระเป๋าเดินทางก็เก็บข้างบนได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกแบบปลอกหมอนหมอนสำรองผ้าห่มอะไรอย่างนี้นะฮะ textbook ของนักศึกษาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับคือมันเพียงพอที่จะให้เก็บเยอะๆทั้งสองคน
วางของได้เยอะมากเมื่อกี้หลิงเข้าไปก็คือสบายๆเลยนะ
ใช่แล้วเอาสบายเอาเข้าไปสิ
<laughs> ไม่เอาแล้วอยู่นี่มาพูดถึงโต๊ะเครื่องแป้งกันดีกว่านะคะถ้าเป็นหลิงเนี่ยคือจริงๆเนี่ยสามารถทำเป็นโต๊ะแบบแต่งหน้าก็ได้โต๊ะทำงานก็ได้นะคะซึ่งแบบหลิงชอบมากๆเลยแล้วก็นี่ถ้าเป็นหลิงจะเอาเป็นมุมนี้แล้วกัน
สบาย อืม อืม อ่า
นั่งมุมนี้ได้เลยนะชอบมากๆก็คือแสงเข้าแต่งหน้าสวย
ทำไม อ๋อเออใช่ใช่คือขนาดแสงเข้าแค่นี้เธอยังสวยเลยนะไหนลองหน่อยลอง
ใช่ไหม
อุ้ยตกใจตกใจ
เกลียด <laughs> ฉันมุมไหนก็สวยค่ะ
เอาเหรอ
มุมไหนก็สวยฟาดเลย
แล้วคุณผู้ชมคือการที่เขาจัดโต๊ะเข้ามุมแบบนี้นะฮะมันสะดวกสบายมากเพราะว่ามันจะมีพื้นที่การใช้ชีวิตเนี่ยเยอะนะฮะมันก็ทำให้แบบว่าเดินเหินได้สบายนะฮะแล้วก็รู้สึกไม่อึดอัดด้วยที่สำคัญนี่อย่างที่บอกคือเขาให้กระจกแบบ full height มาเลยนะฮะรับแสงธรรมชาติเต็มๆนี่นะถ้าสมมุติว่าผมเปิดกระจกเปิดผ้าม่านออกทั้งหมดนะ
ทำไม
จะโคตรสวยเลยคนเนี้ย
แน่นอนอยู่แล้วดูละดู
ถูกต้องนะฮะแต่ถ้าสมมติลองปิดดูอุ้ยตกใจตกใจตกใจ
เวอร์ไปเวอร์ไปเดี๋ยวจะโดนนี่จะหูมองเห็นข้างล่างเลยอ่ะ
โอ้
ได้
วิวดีมากวิวดีมากใช่จะบอกว่าตรงเนี้ยถ้าหมุนว่ามองไปใช่ไหมเราจะเห็นทั้งวิวสวนแล้วก็วิว
ดูดิ เห็นไหม
courtyard ด้วยคุณผู้ชมนะสวยมากจริงๆนะ
แต่ว่าก่อนที่จะพาลงไปข้างล่างเนี่ยหลิงขอแบบเมนูเด็กหอสักเมนูได้ไหม
โอ้โห
ได้ปะ
คุณขอใครครับ
เชฟ
เชฟไทยนะฮะเชฟไทยสุดยอดกระทะเหล็กกาวไนท์เลยบอกให้จริง
อย่างนี้ก็นั่งรอเลยดีกว่าเนาะ
ได้เลยนะฮะนั่งร้อยสบายๆเดี๋ยวเชฟจัดการ อาหารให้มื้อนี้รับรองว่าถูกใจอย่างแน่นอน มาแล้วครับผมอาหารสุดพิเศษที่เชฟไทยกระทะเหล็กกาวไนท์รังสรรค์
ข้าวไข่ต้ม
มันไม่ใช่ไข่ธรรมดานะครับ
โอ้โหทำนานขนาดนี้ได้ไข่ต้มเหรอ
มันไม่ใช่ธรรมดาคุณรู้ไหมว่ากว่าจะรังสรรค์เมนูอย่างนี้ได้นะฮะอุณหภูมิน้ำต้องถึง
อ่ะโอเค
นะฮะไข่ที่แต่ละเบอร์เนี่ยแตกต่างกันนะฮะมันมี detail ต่างๆเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งข้าวที่ผมหุงเนี่ยนะฮะ
อืม อืม
มันยังมีการต้องซาวแบบ3น้ำครึ่ง
โอ้โคิดว่าแค่นี้จะอิ่มไหม
คุณกินเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่อิ่มแน่นอนหลิงว่าเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันดีกว่าไปเดี๋ยวหลิงพาไปเดี๋ยวเลี้ยงเดี๋ยวมื้อนี้เลี้ยง
เอาจริงเหรอไม่กินเหรอ
ไม่เอาอะ
เอาหน่อยดิอุตส่าห์ทำแล้วอะ
ไม่อิ่มอะไม่เอาอะกินเลยกินเลยกินเลย
เฮ้ยโถกินหน่อยดิ
กินเลยเอาเลย กินเลยกินเลยเดี๋ยวหลิงไปข้างล่างโอ้โหข้างล่างนี่คือเมนูเพียบเลย
จริงเหรอ
ร้านเยอะมาก
โอ้เสียดายเสียใจมากเลยเนี่ย
กินดิเสียดายกินนะไหนๆก็ทำแล้วด้วยการซาวข้าวสามน้ำครึ่งอะต้องกินแล้วแหละ อ่ะคำเดียวหมดคำเดียวหมดยังไงไปไปโอ้โหนั่นปากหรืออะไร มันยังไงรสชาติอ่ะอย่าเพิ่งพูดดีกว่าเดี๋ยวเราไปข้างล่างกันนะคะทุกคนไป และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ด้านหน้าโครงการค่ะกับ Lifestyle Mall นั่นเองค่ะ
โอ้โหร้านอะไรเต็มไปหมดเลยนะเนี่ยนะ
ใช่มีทั้งคาเฟ่ร้านอาหารมีร้านเครื่องเขียนด้วยครบดีมาก
ใช่แต่ตอนนี้นะฮะบอกเลยว่าหิวแล้ว
หิวแล้วใช่เมื่อกี้เจอไข่ต้มไปก็ไม่อิ่มหรอกแค่นั้นอะ
<laughs> เออใช่แล้วค่ะแม่
เดี๋ยวเราไปหาอะไรทานกันค่ะไปดูกันไป โอ้โห อิ่มมากนะคะเมื่อกี้คือแบบไปด้านหน้าไทยใจเย็น
ใช่ เอาอย่าง
<laughs> เมื่อกี้ไปด้านหน้านะคะของกินคือเยอะมากร้านอาหารคาเฟ่โอ้โหร้านกระจุกกระจิกคือแบบ
ครับ
สบายเลยอยู่แถวนี้
คือถ้าสมมติฉันมีกระเพาะประมาณ4มิตินะฉันจะกินมันทุกร้านแล้วก็ยัดมันลงท้องไปเลย
แล้วก็จะหนังตาหย่อนๆแบบนี้ <laughs>
จริง แล้วก็จะหาที่นอนแบบนี้นะฮะซึ่งเราจะสามารถนอนได้ชั้น1 2 3 4ไปนู่นเลยเดี๋ยวฉันขึ้นไปนอนรอเธอข้างบนนะ
เดี๋ยวรอเสร็จงานก่อน
เอาเหรอ
<laughs>
<laughs> ต้องบอกนะฮะว่าที่นี่นี้คือครบครันจริงๆนะฮะและตอนนี้นะครับเราอยู่กันที่ศาลายาวันกลาสโดมนั่นเองนะครับเป็น facility ที่อยู่ข้างในเลยนะครับไม่ว่าจะอยู่ตึกไหนก็สามารถที่จะมาใช้
ค่ะ
facility นี้ได้
ใช่เลยค่ะแล้วด้านในตรงนี้นะคะก็คือแบบสามารถที่จะแบบใช้แบบหูยเนี่ยด้านข้างตรงนี้นะคะก็มีแบบเป็นอ่างมาทานอาหารตรงนี้ได้แล้วก็นั่งชิลๆตรงนี้นะคะด้านล่างก็คือใช้งานได้หมดเลยนะคะใครที่แบบว่ามาอ่านหนังสือมาแบบประชุมงานนิดนึงอะไรเงี้ยก็คือได้หมดเลย
ครับ ต้องบอกว่า Facility ที่นี่นะฮะครบครันจริงๆนะฮะเรามาเริ่มที่เรื่องการเรียนก่อนเลยดีกว่า
อืม
นะฮะถ้าพูดถึงเรื่องการเรียนแล้วเนี่ยที่นี่ฮะจะมี study zone นะครับมี focusing zone แล้วก็มี napping zone ด้วยเวลาแบบว่าใช้สมองหนักๆง่วงๆนะก็มา nap ตรงนี้ได้นะครับบรรยากาศสงบรับรองว่าคิดงานออกชัวร์ฮะ
ค่ะและหลังจากที่เรา work hard แล้วเราก็ต้อง play harder ด้วยนะคะซึ่งชั้น 2 ของเราเนี่ยก็จะเป็น Glass Dome ค่ะก็จะมีเป็นฟิตเนสนะคะออกกำลังกายไปดูวิวเพลินๆเครื่องเล่นก็มีมาให้เยอะมากๆรวมถึงถ้าใครนะคะอยากพักผ่อนชิลๆค่ะก็ยังมี The Glass Dome View Point และ Sky Amphitheater ค่ะให้ชมวิวสวยๆพร้อมทำกิจกรรมที่เราชอบไปได้ด้วยค่ะ
เป็นยังไงบ้างนี่แค่อาคารแรกเท่านั้นนะฮะยังเหลือ A B C ที่จะพาไปสำรวจกันอีกนะสุดยอดเลยนะว่าแต่ละอาคารเนี่ยมี
อื ม
Facility ที่น่าใช้น่าสนใจเยอะมาก
ใช่เลยค่ะ แล้วก็นี่ค่ะเห็นไหมสระว่ายน้ำเนี่ยคืออยู่ตรงกลางของตัวตึกนะ มีทั้งสวนมีสระว่ายน้ำคือทุกตึกเนี่ยสามารถมาใช้งานได้เลยนะคะ
ครับ น่าเล่นมากๆเลยสระว่ายน้ำแดดกำลังดีฟ้ากำลังสวย
เราไปเลยไหม เราไปเริ่มกันเลยไหมที่ตึกอาคาร A ไหม
เอาไปดีป่ะพาคุณผู้ชมไปเลยดีกว่าครับ
ไปเลยไหมหลิงอยากเห็นแล้วไปดูค่ะ นอกจาก Glass Dome ที่ต้องเข้าจากอาคาร A แล้วค่ะ ที่นี่เนี่ยก็ยังมี Grand Lobby Lounge นะคะ ซึ่งต้องบอกว่าใหญ่แล้วก็พรีเมียมมากๆ ใครที่ชอบช้อปปิ้งออนไลน์จะรับส่งของที่ให้มาส่งที่อาคารนี้เลยนะคะ ที่นี่เนี่ยเขาก็จะมีเป็น Smart Locker ไว้ให้บริการอีกด้วย
และทางฝั่งอาคาร B ครับเขาก็จัด Activity มาให้แบบแน่นๆ จุกๆ เน้นๆ เหมือนกันเลยนะฮะให้เราร้องเล่นเต้นได้เต็มที่เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นฟิตเนสนะฮะแล้วก็ Weight Training Studio ก็มีนะครับผมมี Movie and Karaoke Club ครับ Board Game Corner ก็มีนะฮะไม่น่าเชื่อนะว่าหลายๆที่เนี่ยเขาไม่มีแต่ที่นี่มีนะคุณผู้ชมฮะ Pool Table ครับ Air Hockey Table E-Sport Room ก็มีนี่ฮะเรียกว่าสานฝันของเด็กๆเลยนะฮะสามารถมาซ้อมเกมกันที่นี่ได้ Music and Dance Studio ก็มีนะฮะอันนี้แบบว่าสาย cover สาย K-pop สายอะไรก็ตามตรงนี้รับรองว่าต้องชอบแน่นอนนะฮะรวมถึง Co-Pantry B ด้วยนะครับยิ่งชวนเพื่อนมาจอยกันเนี่ยโอ้โหยิ่งสนุกอย่างแน่นอนครับ
โอ้โฮสุดๆไปเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่เป็นสายชิลหน่อยเนี่ยชอบเอากิจกรรมเบาๆพอนะคะไม่เน้นออกแรงก็ต้องมาที่นี่เลยค่ะอาคาร C นะคะเพราะว่าเขามีเป็น Co-sharing Space นะคะมี Meeting Room Co-Kitchen C Chef Table นะคะให้เราได้ใช้งานได้สบายๆไม่ต้องวุ่นวายจัดเตรียมสถานที่เองเลยบอกเลยค่ะว่าเลิศมาก
โอ้โหนี่ถ้าฟังมาเท่านี้นะเหมือนว่าจะไม่ต้องออกไปไหนแล้วแต่ยังไม่หมดเท่านั้นนะฮะส่วนกลางเนี่ยยังมีอีกเพียบเลยนะครับด้านบนอาคารเนี่ยยังมี
อืม
Sky Rooftop Facilities ขนาดใหญ่ด้วยนะครับจะชอบทำกิจกรรมแบบไหนก็ตามนะฮะสามารถเลือกตามไลฟ์สไตล์ที่ชอบได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น Stargazing Deck นะครับ Garden Yoga Sky View Lounge นะครับ Salaya One View Point ก็มีนะครับ Playground นะฮะรวมถึง Functional Training Gym ก็ได้เหมือนกันนะฮะมี Park Workout Corner Boxing Corner นะฮะแล้วก็เชื่อมต่อทั้ง 3 อาคารด้วย Jogging Track นะครับซึ่งทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะวิ่งพักผ่อนแล้วก็มองวิวได้สวยงามสามารถออกกำลังกายได้เต็มที่สุดเหวี่ยงไปเลยนะฮะคือถ้าสมมติว่าวิ่งครบตาม route ที่ให้เนี่ยนะรับรองหอบอย่างแน่นอนต้องบอกว่าไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆของโครงการนี้คุณผู้ชมครับไม่พาไปดูไม่ได้จริงๆนั่นก็คือสระว่ายน้ำใจกลางโครงการนั่นเองนะฮะต้องบอกเลยว่าสวยร่มรื่นแล้วก็น่าว่ายมากเลยแหละครับ
ใช่แล้วค่ะแล้วก็รอบๆของโครงการเนี่ยก็คือจะมีเป็นต้นไม้สีเขียวตัดกับสีน้ำเงินของตัวตึกโอ้โฮหลิงรู้สึกว่าลงตัวมากๆเลยค่ะจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราสองคนก็เปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะเล่นน้ำแบบมากๆเลย และตรงที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ก็เป็น courtyard ใจกลางของโครงการนั่นเองนะคะ ต้องบอกว่าสวยแล้วก็ดูแบบหูสบายตาธรรมชาติมากๆเลยเหมือนเราอยู่แบบพูลวิลล่า <chuckles>
ถูกต้องนะฮะก็คือบรรยากาศจะดีมากนะครับผมเพราะว่า
อืม
รายล้อมไปด้วยตึกนะครับ A B C เนี่ยเราอยู่ตรงกลางนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีพื้นที่ที่แบบว่าร่มอยู่ตลอดทั้งวันที่สามารถให้เราเล่นน้ำได้ด้วยนะครับและในสระว่ายน้ำก็ออกแบบแบบ
อืม ใช่
free form นะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่ามีหลายจุดมากๆตอบโจทย์ทุกแบบนะฮะจะออกมาออกกำลังกายก็ได้หรือว่าอยากจะมาแช่น้ำสบายๆหรือว่าจะมากันแบบครอบครัวนะฮะพาน้องๆหนูๆมาเล่นก็ได้เช่นเดียวกันอย่างผมเนี่ยเหมาะกับการเล่นคิดมากเลย
ใช่เลย พาลูกมา
มาเล่นเองนี่แหละครับ
<laughs> จะบอกว่านี่ที่หลิงชอบนะคะเพราะว่าหลิงรู้สึกว่าเนี่ยตรงนี้เขาทำเป็นพื้นที่สีเขียวรอบๆนะคะรู้สึกแบบมันสบายตาเล่นน้ำไปมองไปก็คือเห็นต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยก็คือแบบรู้สึกว่าอุ้ยดีเขาวางตำแหน่งได้ดีเอ้านี่พร้อมแล้ว
ครับ ถูกต้อง พร้อมแล้ว
นี่เขาจะไปแล้วแต่ว่าของหลิงนะคะโดยหลิงจะจองซากุชินะคะ
ในเวลา เอาแล้วนะครับ3 2 1
ว้าว คนนี้นี่ไม่ต้องแบบผิดหวังเลยนะคะ ส่วนใครนะคะที่แบบว่ามาแล้วก็แบบไม่ได้ว่ายน้ำนะก็ยังมีมุมหลายๆมุมนะคะที่แบบเราจะมานั่งจิบเครื่องดื่มได้นะคะอย่างแบบนี่ซันเล้า pool terrace นะคะหรือว่ามุมอื่นๆเลยดูสิเต็มไปหมดเลยนะคะส่วนหลิงเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปที่จากุชินะคะไปดีกว่า อะไร <laughs> ไปแล้ว
คนจำเบ้า ได้เวลามาสรุปภาพรวมโครงการ Salaya One Residence กันแล้วคุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าเป็นคอนโดสุดพรีเมียมเลยที่ตั้งอยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับมาในคอนเซ็ปต์ Exclusive Lifestyle Condominium นั่นเองนะฮะต้องบอกว่าเป็นการยืนหนึ่งในทุกๆด้านแห่งนี้เลยจริงๆ
สุดๆเลยค่ะและยืนหนึ่งเรื่องแรกนะคะก็เป็นเรื่องของทำเลค่ะเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเป็นศูนย์กลางของนักศึกษานะคะตั้งอยู่ปากซอยตั้งศิลป์ค่ะแล้วก็มีบริการรับส่งฟรีด้วยนะคะถึงม.มหิดลเลยโหดีมาก
สบายมากสะดวกสบายจริงๆถ้าอยู่ที่นี่นะฮะยืนหนึ่งเรื่องถัดมาฮะนั่นก็คือเรื่องของส่วนกลางที่เรียกว่าสุดจัดในย่านนี้จริงๆนะฮะจะร้องเรียนเต้นเล่นอะไรก็ตามแต่นะฮะมีครบจบๆที่นี่เลยจริงๆนะฮะที่สำคัญนะครับผมมีหลายมุมน่าใช้ด้วย
อืม ใช่ อืม ใช่ค่ะและนอกจากนี้นะคะก็ยังยืนหนึ่งในเรื่องของไลฟ์สไตล์ค่ะที่นี่เนี่ยเขาก็เป็นโครงการ Mixed Use นะคะซึ่งเป็นหนึ่งเดียวในศาลายาค่ะก็จะมีทั้งโรงแรมนะคะแล้วก็อพาร์ตเมนต์นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วนะฮะรวมถึงศาลายาวันไลฟ์สไตล์มอลล์ด้วยนะฮะ
อืม อืม
จะออกไปช็อปไปหาอะไรอร่อยกินนะฮะหรือว่าอยากจะหาที่พักผ่อนหย่อนใจอะไรแต่แถวนี้มีหมดเลยนะฮะเรียกว่าครบจบในที่นี้เลยนะฮะไม่ต้องออกไปไหนไกลเลย
อืม ค่ะแล้วก็ไม่พูดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของยืนหนึ่งเรื่องฟังก์ชันห้องใหญ่นะคะเพราะว่าที่นี่เนี่ยเขาเนี่ยแบบโหเฟอร์นิเจอร์ครบนะคะลากกระเป๋ามาปุ๊บครบจบเลยไม่ต้องแบบขนของมาใช่ก็หลิงอยากจะบอกว่าทั้งแบบสวยกว่าคุ้มกว่าการอยู่หออีกนะคะ
ถูกต้องครับ เข้าอยู่เลย ถูกต้องครับผมนะฮะถ้าสนใจข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะเราจะทิ้งไว้ใน description นะฮะหรือว่าทางที่ดี เดินตบเท้าเข้ามาดูด้วยตัวเองดีกว่านะฮะจะได้เห็นภาพรวมทั้งหมดด้วยตาของคุณเองนะครับสำหรับการรีวิวลองอยู่ครั้งต่อไปคุณผู้ชมฮะเราจะพาไปอยู่ที่ไหนจะพาไปโครงการอะไรและจะมีความเจ๋งขนาดไหนติดตามให้ดีนะฮะสำหรับวันนี้ไทยกับหลิงและรายการของเราลาไปก่อนสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีค่ะ